Random 5 นาทีอะกับหัวข้อถ้าหัวข้อนี้ดึงคุณมาได้แสดงว่าคุณกำลังอยากรู้แล้วล่ะค่ะเรามาดูกันไหมคะด้วยไพ่9ใบนะคะกับหัวข้อที่ว่าสิ้นปีนี้แฟนจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์อะไรให้กับเราเอ๊ะเขาจะเซอร์ไพรส์อะไรเราเนาะแอบคิดในใจไหมสิ้นปีแล้วเขาจะทำอะไรเขาจะชวนเราไปไหนเขาจะซื้ออะไรให้เราวันนี้ถ้าคุณอยากรู้นะคะเราถ้าเราบังเอิญมาเจอ random นี้ก็ถือว่าเป็นชะตาต้องกันก็แล้วกันนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อนะคะโลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ9ใบเนาะ9ใบพอ กี่ใบแล้วเนี่ย3 4 5 6 7 8 9 8 9 8 9โอเค8และใบสุดท้ายบทสรุปดวงนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานนี้จะเป็นอย่างไรนะ เปิดใจสบายๆค่ะใครที่เจอแรนดอมนี้ก็ถือว่าหัวข้อนี้เป็นของคุณเนาะนะคะเรื่องราวเหล่านี้อาจจะเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรจะเกิดขึ้นนะคะเรามาดูกันว้าว คุณจะไปเที่ยวแบบเป็นกลุ่มเปล่าเนี่ยเฮ้เป็นกลุ่มเป็นแก๊งหรือเปล่าจ๊ะ ขอดูหน่อยนะ เหมือนจะมีทริปเที่ยวเขาก็มีเที่ยวกับเพื่อนเขาแล้วก็มีการเที่ยวกับคุณด้วยและก็อาจจะมีทริปที่คุณ เขาเรียกว่ามันเหมือนมีแจมกันอะไม่รู้ใครจะแจมใครเนาะมันเหมือนเขาจะไปกับเพื่อนเขาอะชัดเจนมากๆแล้วเขาบอกคุณล่วงหน้าแล้วคุณมีงอนแล้วด้วยแหละนะคะและเขาก็บอกว่าเขาจะใช้เวลาอยู่กับคุณด้วยช่วงอาจจะเป็นช่วงแบบ ช่วงปีใหม่นะคะช่วงสิ้นปียกปีเนี่ยอาจจะอยู่กับคุณนะคะแต่ก่อนที่จะอยู่กับคุณเขาอาจจะไปเที่ยวกับเพื่อนก่อนนะไปหลั่นล้ากับเพื่อนก่อนนะคะแล้วพอ ในตำแหน่งของ ช่วงสิ้นปีอาจจะอยู่กับคุณทีเนี้ย มันเหมือนกับว่าสิ่งที่จะเซอร์ไพรส์คุณกับเขาก็คือการงอนกันนี่แหละเพราะว่ามันเหมือนกับ เหมือนเขาต้องมีดวงให้กลับบ้านด่วนอะ มีดวงกลับบ้านด่วนหรือมีดวงงานด่วนมันทำให้คิวของคุณอาจจะโดนเลื่อน โอ้โหเซอร์ไพรส์อย่างนี้ไม่ดีเลยใช่เซอร์ไพรส์อย่างนี้ไม่ดีเลยแต่คุณรู้ไหม ว่าไพ่ในตำแหน่งเนี้ย เขามีของให้คุณ แทนบางทีโปรเจกต์เราต้องเลื่อนอย่างเงี้ยเขาก็จะมีของมีค่าให้กับคุณเขาอาจจะซื้อเครื่องสำอางซื้อเสื้อผ้าซื้อเครื่องประดับนะคะซื้อกระเป๋าหรือว่าซื้ออะไรก็ตามนะคะให้กับคุณเป็นของขวัญที่ อาจจะมีราคาแต่ทีนี้คำว่ามีราคาแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะขึ้นอยู่กับฐานของทรัพย์ของแต่ละคนแต่ในคู่ของคุณน่ะ มันมีราคาในสิ่งนั้นชิ้นนั้นอาจจะเป็นของแบรนด์เนมอาจจะเป็นของที่เขาไม่ค่อยซื้อให้เราแต่ละเขาซื้อให้เรานะบอกแล้วว่าฐานเราจะไม่บอกว่าของนั้นแพงราคาเท่าไหร่เพราะแต่ละคนน่ะ ตำแหน่งของทรัพย์แบบไม่เหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาจะให้ในสิ่งที่แพงในสายตาของเขาให้กับคุณแล้วเขามองว่ามันเป็นสิ่งที่คุณอยากได้แล้วก็มีคุณค่าและคุณได้ใช้ สงสัยจะได้ gift voucher อย่างเงี้ย หรือพาไปช็อปเครื่องสำอางแบบเนี้ย นะคะแล้วก็พาคุณอาจจะแบบมันจะมีงานด่วนกับการกลับบ้านแล้วคุณงอนเลยแหละนะคะคือจะไม่รู้จะมีอะไรมาทำให้ดิวของคุณเนี่ยเลื่อนแต่ดิวของเพื่อนเขาไม่เลื่อนไง แต่เขาก็จะพาคุณไปเขาจะให้ของมีค่าคุณอย่างฉ่ำปอดเลยแหละแล้วทำให้คุณรู้สึกประทับใจแล้วก็มีความสุข ขอขยายไพ่นี้หน่อยนะของนั้นมีค่ามากจนแบบว่าคุณแบบว่าหูซื้อมาได้ยังไงที่รักมันแพงมากเลยนะคุณกับงอนเขาแต่จริงๆแล้วคุณดีใจที่คุณได้ มันแพงมากคือมันมีราคาแล้วกัน บางคนอาจจะซื้อรถให้ซื้อบ้านให้บางคนซื้อจี้ให้บางคนอาจจะพาไปกินเมนูบุฟเฟ่ปกติกิน299 399แต่ครั้งนี้ก็อาจจะพาคุณไปกินบุฟเฟ่หัวละ 1,500 ก็ได้มันแล้วแต่ดวงของคนนะฐานทรัพย์ของแต่ละคนฐานคู่ของคุณด้วยแต่เชื่อว่ามันมีมูลค่าแล้วมันก็ตาลุกวาวแล้วมันก็โอ้โห แบบนี้ค่ะ อย่างงอนกันนะคะเตือนไว้ก่อนการงอนกันสิ้นปีไม่ดีเพราะเขาคุณกับเขาเนี่ย อย่างงอนกันนะไม่ว่าอาจจะมีการชักช้าเลทเวลาหรืออะไรอย่างงอนกันแต่สุดท้ายเขาก็จะต้องใช้เวลาสิ้นปีกับคุณมีเกณฑ์แบบนั้นแต่ว่าเกณฑ์ไปกับเพื่อนเนี่ยมันเหมือนมีเกณฑ์แชร์กันตรงที่ว่าเขาจะไปกับเพื่อนโดยไม่มีคุณกับเขาไปกับคุณและแต่ว่าไม่รู้จะไปกับเพื่อนกลุ่มไหนเป็นเพื่อนกลุ่มเขาหรือเพื่อนกลุ่มคุณมันจะมีด้วยนะคะมันจะมีด้วยมันจะเป็นความรู้สึกนั้นเลยนะมีงานเลี้ยงกลางคืนอันเนี้ยมีเกณฑ์มีเขาจะคือเขาจะมีดิวงานเลี้ยงบ่อยมีการเที่ยวบ่อย แต่พอถึงคิวของคุณเนี่ยมันมีเลื่อนนะคุณนี้แบบโมโหเลยนะแต่ไม่ต้องโมโหค่ะเพราะว่าสิ่งเขา จะหาเวลาอยู่กับคุณจนได้อะแล้วก็หาสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขมาทำให้คุณรู้สึกโอ้โหแล้วก็รู้สึกแบบ เอ้ยซื้อทำไมแพงอะไรแบบเนี้ยแค่อยู่ด้วยกันก็พออะไรอย่างเงี้ยแค่นอนกอดกันก็ได้เปล่าเลยคุณดีใจค่ะก็แอบรุ้นด้วยดีใจด้วยนะคะหรือเขาจะมาคุกเข่าขอแต่งงานคะ ณ ลานที่มีพลุกระจายหรือเปล่า อ่ะดีใจด้วยค่ะรับรองเขาไม่ลืมคุณเอาเป็นว่าเขาไม่ลืมคุณยังคงให้ความสำคัญกับคุณเหมือนเดิม แต่ตัวเขาก็อาจจะปีนี้อาจจะมีแบบว่างานสังสรรค์มากหน่อยนะคะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะลาไปก่อนนะคะสำหรับ Random สั้นๆที่ตอบโจทย์หัวข้อให้กับคุณนะหายสงสัยแล้วแล้วไม่ต้องงอนเขาด้วยนะคะยังไงสิ้นปีเขาก็ให้เวลาคุณแน่นอนอยู่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ